การลงพื้นที่ของคณะกรรมการโครงการวุฒิสภาพบประชาชนภาคตะวันออกเดินทางไปที่จังหวัดระยองนะครับ โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่เดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับไปเดินหน้าไปพบกับพี่น้องประชาชนซึ่งก็มีคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนพื้นที่ภาคตะวันออกร่วมกับคณะอนุกรรมการด้านประชาสัมพันธ์ในคณะกรรมการอำนวยการโครงการวุฒิสภาพบประชาชนนำโดยพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรรองประธานคณะกรรมการคนที่หนึ่งรวมไปถึงสวหลายท่านเลยทีเดียวนะครับพร้อมด้วยผู้แทนผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่แปดได้ลงพื้นที่ไปที่เกาะเสม็ด สำรวจพื้นที่บริเวณทับซ้อนแผนที่แนบท้ายระหว่างธนารักษ์จังหวัดระยองกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพร้อมได้มีการติดตามรับฟังแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆในพื้นที่ทับซ้อนของแนวอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดณห้องประชุมสายแก้วเกาะเสม็ดตำบลบ้านเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองด้วยนะครับ มีผู้แทนจากส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมธนารักษ์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดระยองประชาชนที่ได้รับผลกระทบเข้าร่วมประชุมในการหารือในครั้งนี้แหละครับ ถัดมาพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรได้ลงพื้นที่เกาะเสม็ดบอกว่ามีการหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาระหว่างชุมชนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมธนารักษ์ได้มีการพูดถึงด้านเหนือของเกาะเสม็ดเป็นแนวเส้นเขตของการที่มีการพูดถึงไม่ตรงกันประชาชนที่เช่าพื้นที่ทับซ้อนบริเวณดังกล่าวได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากถูกดำเนินคดีการหารือทางคณะกรรมการได้มีการเสนอแนะที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยนะครับซึ่งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องดำเนินการร่วมกันอย่างรอบคอบและจะต้องใช้เวลาดำเนินการค่อนข้างนานเลยทีเดียวระหว่างนี้ก็มีความจำเป็นต้องใช้มาตรการด้านของการบริหารเข้ามาด้วยเช่นกันแหละฮะ ถัดมาทางคณะกรรมาธิการได้มีการเสนอแนะให้จังหวัดเชิญกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมธนารักษ์ส่วนที่เกี่ยวข้องทุกส่วนได้เข้าร่วมหารือข้อประชุมร่วมกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนของการใช้เชิงรัฐศาสตร์การแก้ไขปัญหาอย่างไรการพูดถึงข้อยุติซึ่งจะนำไปแก้ไขด้านนิติศาสตร์ได้อย่างเป็นรูปธรรมต่อไปคาดว่าภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกไม่กี่เดือนจากนี้ไปนะครับส่วนราชการจะมีการวางแผนงานที่ชัดเจนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวและจะมีการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างต่อเนื่องซึ่งทางวุฒิสภาจะติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาอย่างใกล้ชิดต่อเนื่องต่อไปภายใต้อำนาจหน้าที่ของวุฒิสภานะฮะ ที่ปิดท้ายนะครับนางสาวจันจิราสังสุวรรณประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดได้กล่าวขอบคุณสวในการลงพื้นที่มารับฟังปัญหาความเดือดร้อนในครั้งนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นต่างๆกับประชาชนก็จะได้มีการหารือทราบว่าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้หารือแก้ไขปัญหาต่างๆในพื้นที่เขตทับซ้อนเกาะเสม็ดที่เกิดขึ้นทำให้คลายความกังวลใจได้เป็นอย่างมากจึงขอให้ทางสวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเร่งแก้ไขปัญหาพื้นที่ทับซ้อนเพื่อลดความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปอย่างยั่งยืนด้วยนะครับ